ตอนนี้กำลังเข้าในอุโมงค์นะคะ เห็นว่าค่ะ อุโมงค์ใต้ดินใต้ภูเขาแล้วนะคะ กำลังเข้าไปแล้วนะคะ พี่น้องเจ้าค่ะ เจอกับยายเปิ้ลสเปน Channel อีกครั้งนะคะ พุดาฟ้าไฟระลิบเยียบบานดิสโกเทคนะคะ นี่คืออุโมงค์จาก ใต้ ใต้ภูเขาเลยค่ะ บ่รู้ว่ายาวปานใดเนาะค่ะเนาะเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะ
G P S signal lost.
ถ้าฟังเพลงไปอีกนะคะเนาะ เมื่อใด เนาะอายจะพอ เห็นว่ารูปหล่อก็แก่หักเลื่อยมา เหลือตนน้องแน่ได้อายจ้า พอหมดปัญญาที่เหนียวรั้งหัวใจ เจ็บเรียกร้องบ่ได้ แต่ใจก็ยอมสู้ทน มีเพียงหนึ่งเหตุผล ก็คือรักรู้ไหม กำลังออกจาก กำลังออกจากอุโมงค์แล้วค่ะพี่น้อง ก็บ่อยากเห็นเบอร์รถเขาเนาะแม่นบ่เขาบ่ให้เห็นเด้เนาะ ออกอุโมงค์มาแล้วจ้า พี่น้องเจ้าค่ะ
You are over the speed limit.
เสียน้ำตากี่ครั้งอ้ายก็ยังหลายใจ คำว่าแค่ คำว่าแค่หล่นหาย ที่อ้ายเคยห่วงหา จากนี้ก็ได้แค่รอ เส้นทางรักต่อก็ได้แต่ภาวนา สาธุเด้อให้อ้ายเห็นค่า หวนคืนกลับมาฮักน้องคนเดียว สาธุเด้อให้อ้ายเห็นค่า หวนคืนกลับมาฮักเดียวใจ ดี บ่มีหยังเฮ็ดค่ะ นั่ง ชมบรรยากาศฝนตกรินซิมแซะซิมแซะ สิไปโรงแรมนะคะเนาะ อีกจักชั่วโมงกว่านี่แล้วก็ถึงพี่น้องเจ้าขา ยายเปิ้ลก็เลย อัดวิดีโอเล่นไปนะคะ คุยกันเป็นนำนะจ๊ะ ยายเปิ้ลบ่ทันไปถึงไสหรอกค่ะเฮ็ดเฮ็ดวิดีโอเล่นไปเรื่อยๆค่ะ บ่รู้จักกฎเกณฑ์ว่าเขาเปลี่ยนแบบใดแหน่ล่ะ แต่ข้อยก็เฮ็ดของข้อยไป พอได้มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องเจ้าขา เขาบ่ให้เห็นนั่นทะเบียนรถเนาะแม่นบ่ฮึข้อยก็บ่รู้ก็เลยแยง กล้องมาทางพี้ก่อน เขาว่าเขาบ่ให้เห็น ทะเบียนรถผู้อื่นว่าซั้นแม่นบ่ ตอบมาในคอมเมนต์ให้ฟังแหน่เด้อค่ะพี่น้องเจ้าขา จากนี้ก็ได้แค่รอ เส้นทางรักต่อก็ได้แต่ภาวนา สาธุเด้อให้อ้ายเห็นค่า หวนคืนกลับมาฮักเดียวใจ เดียว เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับฟังยายเปิ้นบ่นไปร้องเพลงไปตามภาษายายเปิ้ลสเปน Channel ขอบคุณค่ะ